สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาเบิง ร้านขาย สินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องครับซื้อร้านเพิ่นซื้อร้านว่าแม่เตอร์สองนะครับ พี่น้องครับ แม่เตอร์สองนะครับซื้อร้านเพิ่นพิกัดร้านก็อยู่ถนนสองสองหกขาเข้าเมืองศรีสะเกษอยู่ติดโลตัสนะครับอ้าวพี่น้อง ดูโลตัสเอากันแล้วกันนะครับพิกัดของร้านนะครับ นี่มาจากทั้งกันทรารมย์มาจากทั้งอุบลนะครับ ถ้าถึงห่างโลตัสศรีสะเกษแล้วก็เป็นอันว่าถึงร้านญี่ปุ่นมือสองแม่เตอร์แล้วนะครับ พี่น้องครับไป เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ ว่ามันมีอย่างขายเนี่ยครับ ด้านนอกทั้งนี้เพิ่นกสิมีทั้งผลเป็นเสื้อผ้าเครื่องออกกำลังกายแล้วก็ รองเท้านะครับ พี่น้องครับ ร้านแม่เตอร์มือสองนะครับซื้อร้านเพิ่นแม่เตอร์สองนะครับขออภัยซื้อร้านว่าแม่เตอร์สองเพิ่นว่าที่แม่เตอร์สองเนี่ยเพราะว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับคันแม่เตอร์หนึ่งเนี่ยอยู่อุบลนะครับเพิ่นว่าผมสอบถามเพิ่นเมื่อสักครู่ ทั้งนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ากระเป๋าแล้วก็ตู้เฟอร์นิเจอร์งามๆเลยครับพี่น้องครับ ตุ๊กตาก็มีครับ ไปย่างเข้าไปชมทั้งในกันนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ พี่น้องครับ นี่คือร้านขายสินค้าญี่ปุ่นมือสองแม่เตอร์สองนะครับ ร้านแม่เตอร์สองอันนี้จุดจำหน่ายสินค้าเพิ่นอยู่หม่องนี้นะครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่เตอร์สองนี่เปิดทุกวันบ่ครับ
เปิดทุกวันจ้า
วันไหนถึงวันไหนครับ
เปิดสิบโมงปิดหกโมงจ้าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดจ้ะ
อ๋อทุกวันวันอาทิตย์ก็ไม่ปิดใช่ไหม
ไม่ปิดจ้า
เปิดสิบโมงเหรอครับ
จ้าเปิดสิบโมงปิดหกโมงจ้า
อ๋อสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนาะ
จ้า
ไม่มีวันหยุด
ไม่มี
อ่าตรงนี้ก็เป็นที่ ชำระเงินนะครับอ่าขออนุญาตเดินชมในร้านหน่อยนะครับทีนี้
ได้จ้า
ตรงนี้ก็เป็นของเล่นเด็กแล้วก็มี จานชามนะครับโอ้เฟอร์นิเจอร์หลายนะครับทั้งหมดโอ้เฟอร์นิเจอร์นี่เยอะมากๆเป็นของ มือสองญี่ปุ่นนะครับ พี่น้องครับ ทางด้านโน้นนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้โอ้ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าของเยอะนะครับ ร้านแม่เตอร์สองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พิกัดอยู่ติดห้างโลตัสศรีสะเกษครับ โอ้ของหลายครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังนี่เป็นถ้วยเป็นจานเป็นชามเซรามิกนะครับ โอ้ของเยอะนะครับ นี่คือร้านแม่เตอร์สองนะครับซื้อร้านขายสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นตู้โชว์แล้วก็มี จานชามโอ้แต่ว่าของในหลายแห้งครับพี่น้องครับ คุณครับ คาซีทของเด็กหน่อยก็มีนะครับ ผมเดินมาทางด้านหลังนี่พี่น้องโอ้ยแก้วกาแฟจานเซรามิกสวยๆงามๆเยอะเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ อู้เยอะมากๆครับ นี่ก็แก้วครับอู้เยอะจริงๆครับ ดูครับ แล้วก็โอ้มีกล่องแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับผมมักเบิ่งแบบนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ ลำโพงลำโพง คอมพิวเตอร์แล้วก็มีกล่องเก่านะครับพี่น้องครับเป็น กล้องสมัยใช้ฟิล์มนะครับพี่น้องครับเป็นกล่องฟิล์มแล้วก็มีเลนส์ โอ้หลายอย่างนะครับพี่น้องครับแม่เตอร์สอง อ่ะเดินมาชมทางด้านนี้กันโอ้เสียงหวูดรถไฟนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ของหลายอีหลีครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะสวยๆน่ารักน่ารักนะครับตรงนี้โอ้โต๊ะสวยๆน่ารักน่ารักเยอะเลยครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือช่างนะครับ เป็นเครื่องมือช่างแท้ๆของญี่ปุ่นเลยนะครับละเอียดงานละเอียดแล้วก็ ต้องบอกว่ามีคุณภาพจริงๆนะครับ โอ้นี่ครับมีเปียโนด้วยนะครับของยามาฮ่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่นอนหมอนมุ้งโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศของร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสองจังหวัดศรีสะเกษนะครับชื่อร้านเขาชื่อร้านว่าแม่เตอร์สองนะครับ ร้านแม่เตอร์สองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพิกัดร้านอยู่ติดกับห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับถนนสองสองหกขาเข้าเมืองศรีสะเกษครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ